やぶれかぶれのやぶ医者がやぶれかぶれの竹やぶの中へ。
ถั่ว อยู่หลังบ้านเราอะ หรือว่าแกต้องคาบอันนี้ก่อนวะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะมันเสียงเสือเลยอะ
เฮียแล้ว
เฮ้ยกูโดนแล้ว
<laughs>
เกมไม่เหี้ยเสือดาว
เอาขวานฟันได้ปะ
กูตายแน่กูตายแน่เออ
ขวานฟันมัน
เอ้ย
เออไล่มันไป
ต้องเกิดใหม่ใช่ไหม
เออ ได้กินเนื้อเสือกันแล้วเออ
เอ้ย ฟันมัน
เฮ้ยมันชุบได้ปะ
ถูกไม่ได้เออ
ฟันมัน ฟันมัน
เฮ้ย
ขามัน
หนีไปยังหนียัง
มันหนีไปแล้ว
โอ้ยเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยเจ็บหนัก
<laughs> โอ้ยโอ้ยสถานะอันนี้คืออะไรเนี่ย
เลือดไหลโอ้โหเลือด แล้วกูห้ามเลือดยังไงวะเนี่ย
อ๋อโอเคหยุดละ
เฮ้ย มันเช้าละมันเช้าละ
ไม้ยาว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
กับเชือกอ๋อ
suwzuw Channel นะคะก็มาพบกันในตอนที่2กับเกม Green Hell นะคะวันนี้เราก็เป็นภารกิจหาหนอนมาให้เพื่อนนะคะเนื่องจากแผลของเพื่อนนั้นติดเชื้ออย่างรุนแรงนะคะ
ตายซะมั่งตายซะมั่ง
ขวานมาละ
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
กูจะล่าไม้ไผ่ให้เอาไปทำกระบอกน้ำ
เฮ้ยเอามาทำคาธนูก็ดีนะ
เดี๋ยวจะตัดไปให้ได้เยอะที่สุดแล้วกัน
จะหมดสติอีกแล้วเด้
<laughs>
เอ้ยไม่กลับมาก่อนนะแก
เดี๋ยวจะมาไม่ถูก
หมดสติไม่ใช่เหรอเอ้า แป๊บนึง
เออได้แล้วไม้ไผ่
จะหมดสติแล้วนะ
แท่งไผ่ยาวมันต้องใช้แท่งไผ่อะไรวะ
นั่นแหละแทงไผ่นั่นแหละ
อันยาวสุดแกต้องแบกมา ขาดโปรตีนยังหนัก
ไปละกลับละ แล้วเราดูไงเพื่อนอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเขาดูให้ อยู่ที่ S เอ้ย W เอ้ย W อ่ะทิศ W 51
โอ้มันแบกอันนี้มันดูไม่ได้อ่ะ
ทิศ S 19
เฮ้ย เฮียมันมีเสียงหลอน
เอาแล้วแกเข้าสู่โหมดร้อนแล้ว
ไปทางไหนนะต้องเดินไปทาง W ใช่ไหม
ใช่มาทาง W หรือทาง N ก็ได้ ทาง W มันจะไปออกข้างแต่ถ้ามาทาง W เอ้ยทาง N มันจะมาบ้านเราเลย
เฮ้ยจะหมดสติอีกแล้วกู มุ่งหน้าไปทาง W
ยังไม่เจอซากศพเลย
อ่า เอาหอย
ใครพูดอะไรวะ
หลอนแล้วตอนนั้นนะเริ่มหลอนแล้วดิ
โอ้ย จะมาหมดสติตอนนี้นะไอเวน โอ้ยหน้าผา เฮ้ยตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยกูหมดสติแน่
ทำไมเลือดฉันลดเรื่อยๆหรือวะเดี๋ยว มันไม่ปกติอันเนี้ย
โอ้ยกูหล่นแน่
เช็คก่อน
เออกูหล่นอีกแล้ว
โอ้ย
หมดสติทั้งวัน
โอ้ยกลับมาก่อน
ก็กำลังแบกไม้กลับเนี่ย
สุขภาพจิตเริ่มไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวิ่งอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเขาทำซุป
คนป่า
โอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมันมีคนป่าด้วยอ่ะ
มีสิ
โอ้ยกูเกิดบอเลย
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ เออเสียงอะไรวะอื้อหือตกใจหมด
มีเนื้ออะไรกินบ้างวะ
ตายตายกันซะเถอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวกำลังตักน้ำ
เฮ้ยแล้วมีเนื้อนกอยู่ในตัวเอาของตกหมดแล้วมันเห็นจุดเราตายปะ
ทำ โอ้ยมาแล้วเสียง
อ๋อไม่ใช่ไหมฮะอะไรนะ
นะฝน เราดูจุดเราตายได้ปะ
เราก็ตายอยู่ที่นี่แหละ
ของเราอะ
ก็เกิดที่นี่แกก็มาเก็บของแกไง
ไหนอะ
แกตายได้ยังอ่ะ
ตายแล้วเนี่ยมาเกิดเลย
เอาแล้วเมื่อกี้แกตายตรงไหนอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
อ้าวมันดูจุดเกิดไม่ได้นะ
เออจริงเหรอ
เออ
กูเริ่มใหม่สินะ
อืม หลอนหลอนตอนนี้เริ่มหลอน
โอ้ย
เสียงมารอบทิศทาง
กู เฮ้ยมันมีขวานอยู่ตรงไหนวะ
เขาทำซุปหนอนให้กิน
เออเอามากินเพิ่มเลือดหน่อยดิ
นี่แล้วกับข้าวนี่มันทำไงวะเนี่ย แล้วมันตักน้ำไงวะ
เอ้าใครทำที่ดักปลาไว้ตรงเนี้ย
ไอเกมมึงใกล้ตายละ
เฮ้ยมีปลามีปลา
ยาก
ปลานี่ทำอะไรได้มั่งเนี่ย
มัน สปอร์ตไม่ได้เหรอวะว่าเราอยู่ว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะ
รอ รอให้เน่าใช่ปะ
มัน mark ได้ไหม
ไม่ได้ เราไม่มีแผนที่
เก survival อะไรขนาดนั้นวะ
ตอนนี้จิตหลอนแล้ว
เฮ้ยกูต้มน้ำได้แล้วทุกคน ทำยาบำรุงสมุนไพรให้
เก็บมะพร้าวก่อน
โอ้ยเสียง หลอนหูไปหมด เฮ้ยมันมาแล้ว อือ
เอาละเอาละ
อะไรวะ
อ๋อมันเป็นภาพหลอน คนป่ามา
เอ้าแล้วที่กูโดนก็คือกูหลอนเหรอ
ใช่คือภาพหลอน
เอ้ย โอ้ย
<laughs>
โอ้ยเรียบร้อย
อาการคนก่อนใกล้ตาย
<laughs> ตายเลย ตายเพราะโดนแทงเงาเวรกรรม
ไอ เอ้า เอ้า แล้วทำไมกูสแวร์
โหของร่นหมดเลย
ยังไง
ขนนก
เดี๋ยวขอดูอุ้ยโปรตีนเพิ่มมาแล้ว
ตายเพื่อ reset <laughs> ชีวิต
อ่ะเข้าโปรตีนหมดอีกละ
ได้กี่ก้อนวะเนี่ย
อุตส่าห์ทำงานตอนกลางคืน เยอะเยอะใช้เยอะ แกแคะหินอิฐ
เฮ้ยเฮ้ยตะขาบอยู่ในหินไอเวน
ออกไปนะ ออกไปออกไป ออกไปออกไปไกลๆฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยหลอนน่ะ
ไปไหนแล้ววะ แม่งเอ้ยตะขาบแม่งอยู่ในหินไอเวน
ไปไหนแล้วล่ะค่ะ หลอนไม่มีคำบรรยาย แกใช้อีเตอร์ทุบหินมันออกมาปะ
ไม่เห็นออกอ่ะ เฮ้ยแม่งกระทุบแค่ทีสองทีแม่งก็เหนื่อยแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันทำท่าโยกว่ะ
ต้องใช้หินเล็ก
เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสือเหรอ
เอาแก้วเออ ไม่มีอันนี้แล้วนะหนอนอะพากันตายหากันหมดนะ
เสียงมันคำรามกลับดีกว่า
<laughs>
เฮ้ยหมาจริงด้วยโอ้ย
ไปนะ
โอ้ย
ต้องช่วยกันลุมยำมันเราจะตายกันอีกรอบมึงแล้วเหรอไม่นะ
เอ้ย อือ
กำลังวิ่งไป
โอ้เรียบร้อย เออ
อ้าว วิ่งไปผิดที่ อ่า
ตายห่า เดินมาแค่นี้ยังเจอเสืออีกอะ
นี่เราแทบออกไปไหนไม่ได้แล้วนะ
โล่งเลย
โอเค
ครบแล้วเหรอ
แล้ว
แต่โอ้โหจะกลับไปเก็บของดีไหมเนี่ย
แล้วเราใส่ยังไง
ไกลเหลือเกิน
มันไม่เฝ้าหรอก
มันไกลอะดิ
เห็ดเน่า
ที่ปั่นไฟอ่ะ ฝนจุดไฟดิล่ะ
แป๊บหนึ่งเขาเจอสมุนไพร
จะไปทางไหนวะเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
โอ้ยเพื่อนป่วยเหรอ
มี status อะไรขึ้น
ไปต้องคาบไม้กองไฟกองไฟ ไฟเล็ก
เฮ้ยมูลสัตว์เอามาทำไมเนี่ย
ทำปุ๋ยไง
นอนแล้วเลือดลดเอเวน
เฮ้ย ทำไมวะเนี่ยเก็บมาแล้วมันเป็นอะไรวะเนี่ย สกปรกไง
แกต้องมาอาบน้ำด้วยนะ
ทำยังไงอ่ะ
ไปกดที่ริมแม่น้ำอะคลิกขวา
ล้างตัว
โอ้โหแล้วนี่ตายตรงไหนวะเนี่ย โอ้มันยังอยู่อ่ะ
ไปได้ยังผล
ไม่นะปล่อยมันไม่เก็บแล้ว เฮ้ยมันตามมาแก้ว โอ้ยตายชีวิต
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยมันมา เอื้อ
ทำไมเก็บเลือดเหลือน้อยจัง
เอื้อ เอื้อ
โอเค
เอื้อเรียบร้อย
จุดไฟได้แล้ว
เฮ้ยไปฆ่าเสือก่อน
อู้ชีวิต
เฮ้ยนี่ไงมันวิ่งอยู่นี่อะฝน
เดี๋ยวเขามองไม่เห็น
โอ้ยไม่เอาละไม่ไปละ
นี่ไง โอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตาย
กูมาบุกบ้านกูเลย อย่าไหนไอ้น้องเข้ามา อุ้ม
โอ้ยเป็นแผลด้วย
เอา ไอ้ไอ้ตี ตีเสือมันตีให้ตาย
แทงมัน แทงมันอืม
เฮ้ยอะไรพันแผลอ่ะกูจะตายแล้ว
เอาผ้าเอาอันนี้ไปอันนี้ไป กดซี
เออ
<laughs>
อะไรของมันวะ
หล่น
โอ้ยไง
นี่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยหัวใจกูเต้นหัวใจกูเต้น
ปลาเทวดา
จะตายแล้วเลือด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 
ตายตายตาย
เอ้ย เลือดต้องหยุดแล้วดิ ของเราจะมารวมกันไม่ได้
ไหนจะเช้าวะ
ไปนอนด้วยกันเนี่ยนอนพร้อมกันอะ
ทำไมมันรู้สึกมันยากเย็นเหลือเกิน อืม
ชิบหายละกู
ฝนตกอีก นอนไหมจะได้เช้า
โดนพับ ก็โดนเสียง หัวเราะ
นอนไหมฝนจะได้เช้า
ได้เดี๋ยว ทำอาหารก่อนต้ม
เอา
อ่ะเราจะตายแล้วล่ะทุกคนดีใจด้วย <laughs> กูตายแล้วล่ะ
เรียบร้อย โอ้โหของหล่นบาน ไปเก็บไปเก็บ
อย่าขโมยของเรานะ ของที่เราหามาทั้งชีวิตเลยนะ
จะทำอะไรดีวะเนี่ย
โหเยอะไปไหมเนี่ยของกูอะ
ทำอะไรดีวะ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย
อืม
ทำอาวุธก่อนหลักๆเลยเราต้องมีชีวิตรอดล่าสัตว์ เนี่ยเขามีธนูเอ้ยเขามีขนนกแล้วนะเราทำลูกธนูได้
ก่อนอื่น ก่อนอื่นมันต้องเช้าก่อนว่ะ
ได้แป๊บนึงขออนุญาตเก็บของ
ธนูใช้อะไรมาทำอะไรบ้างนะ กิ่งไม้ยาวกับเชือกใช่ปะ
เดี๋ยวเขาจะพาไปสำรวจหลังจากที่ <laughs> เยี่ยกล้วยกระเด็นหมดเลยนอน <laughs> กระจุยกระจาย
ไม่แต่ไม่ต้องนอนแม่งก็เช้าแล้วไม่ฝน
เนี่ยเขาต้องนอนวะ stamina ไม่โอเคตะกงตะขาบ ของกระจุยกระจายเก็บไม่หมดสักที
หาหิน
เอา เขาจะทำซุปอันนี้ ซุปหอย เขานอน
หึเสียงอะไรก็
ยังได้ยินเสียงเสืออยู่
เสียงเขาเองเสียง เขาเสียงเขาเสียงไฟเสียงไฟที่เขาถือ เอียตายกันชิบหายเลย
อีเต๋อฟันหินไปไหนมา
แล้วทำไมเสือมาบุกบ้านได้วะ ออกล่าเต่ากันเถอะ
มาไกลยังวะ
พอเราตั้งตัวได้ออกล่าเต่ากันเถอะ
เอออีกหน่อยเราก็จะตั้งตัวได้แล้วเฮ้ยเจอแล้วไม้ไผ่แจม
ครับ
น้ำดื่มได้ปะเนี่ย
ดื่มได้ดื่มน้ำต้มแล้วดื่มได้
โอ้โห ดังสรูท <laughs>
ไปได้ไม้ไผ่ละ
กินมะพร้าวปะ
เอ้ยกะลามะพร้าวนี่ทำอะไรได้บ้างนะ
นี่ เอามาต้มได้
เราไปตักน้ำมาไงอะ
ก็มีกระติกอยู่อ่ะเขาไม่รู้ว่ากระติกมีคนเก็บไปยังในบ้านที่เขาทำไว้อ่ะ เขาทำกระติกกะลามะพร้าวให้อยู่อ่ะ
ไม่มี
ท่อนไผ่
แล้วก็เราก็มาตักน้ำตรงนี้
แล้วใช้กะลามะพร้าวธรรมดาตักได้ปะ
เออมันตักไม่ขึ้นนะเขาลองแล้วอ่ะ
ไม่ได้นี่หว่ามาไว้ลองอย่างเดียว
เขาตักให้
โอเค อ๋อไม้ไผ่มันอยู่แค่ตรงข้ามบ้านเนี่ยเกมนักหนาเลย
ตัดมาตัดมา
มันจะมีเสือดิ ระวัง
ไม่มีอ่ะ
อ๋อต้ม
โอ้ยเราข้ามไม่ได้อ่ะ
อ้าว
ไม้ไผ่จมน้ำอ่ะ จะข้ามยังไงอะ
อ๋อไม่ได้อะไรงั้นนะ
ขอเนื้อหน่อยเด ไหนอะเพื่อนอยู่ไหนอะเอ้า
อ่ะ ผลนะ
อ๋อมันมีโซนน้ำตื้นว่ะเกม
เดินได้ปะ
เดินอยู่เนี่ย
ทำซุปเนื้อนี่แหละ
เอ้ยกระป๋องเปล่าอ่ะ กระป๋องเปล่าทำอะไรได้มั่ง
เอามาทำเป็น ไม่แน่ใจ แต่
โอเคเฮ้ยได้ไม้ไผ่มาละ
โอ้โห
ทำดิ น่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามน่ะบานเลย
เออ
แม่งเอ้ยกูบอกแล้วต้องรอให้เช้า <laughs> มองไม่เห็นเลยพี่เห็น
ไปทำที่ตักน้ำเพิ่ม
เออทำเป็นเยอะๆกูหิวน้ำแล้วตอนเนี้ย
เหรอ
เอ้ยได้กล้วยมา
อืม โปรตีนก็ยังได้ไม่เยอะอยู่ดี
กล้วยได้อะไรมั้งเนี่ยกินกล้วยได้คาร์โบไฮเดรตว่ะ
ใครอยากกินซุปฆ่าพยาธิบอกนะ
ดื่มอะน้ำมะพร้าวได้ระดับน้ำในร่างกาย
แท่งไผ่ยาวสองอัน
อันนี้ มันได้ไขมันนะเนื้อมะพร้าวอะ
ได้คาร์โบไฮเดรต6ได้ระดับน้ำฮะ
เย็บ ผ่าผ่าผ่าไผ่ให้อันนี้
ผ่าคือฟันได้เลยเหรอ
เออผ่าฟันเลยฟันเลย
อีกขวาวะอ๋อ อ่าน
ฟัน
จริงอี
อย่างนี้ปะ
เออฟันให้โดนดิเฮ้ย <laughs> ฟันไม่โดน ชีวิต
นี่คือโดนยังอ่ะ
มัน ผ่าทำไมอะ
เอ๊ะจะไม่ได้อ่ะ
อันนี้มันอันใหญ่ไม่ใช่เหรอหรือ
หรือว่าต้องทำลาย
อ๋อมันเป็นอันใหญ่ไงมันต้องใช้แท่งไผ่อ่ะแท่งไผ่
ว่าอัน
อ๋อ
ธรรมดา
เออเออเดี๋ยวกูไปเอาให้แป๊บนึง
ไปดีป่ะไปด้วยกัน
อืมเอามากลับมาได้หลายๆอันได้เลย
เฮ้ยปลาไปเลยย่าเต็มเลยนะ
ดูไลท์เราไปด้วยความไวแสง
เดี๋ยว
ไม่ได้
ไอสนใจอันนี้ว่ะ เขาทำซุปหอยให้แบบ
โอเค
โปรตีนอย่างดีซุปหอยอ่ะ เฮ้ยเจอเต่าของดี
เออเก็บเตามา
เออ ไว้เอาเนื้อมาด้วย
อ้าวเต่าหายไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยได้กี่แท่งวะเนี่ย
ตาฝาดเหรอ อ่ะตาฝาดเหรอ
อ๋อ มันมีที่กรองน้ำธรรมดาด้วย ใช้กิ่งไม้ยาว
อ๋อเต่าหาย
แต่ต้องใช้ท่อนไผ่อยู่ดีว่ะ แล้วถ่านเนี่ยไปทำไปเอาจากไหนเนี่ย
ปิงบ้านี่ ถ่านอยู่ในกองไฟอ่ะ เราจุดไฟเราจะได้ถ่านมา
เฮ้ยนี่ไงเกมกูได้มาละ
ใส่เลยใส่เลยนะอ่ะ
ไม้ไผ่
ออกล่าเต่าดีกว่า
ก็แคล้วตะขาบอะไรมามัดไว้ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยอันนี้มันกิ่งไม้ยาว
กิ่งไม้ยาวมี
เออไม่ต้องใช้หินจริงๆเหรอ
อันไหนอ่ะ อันนี้ไง
เออ
กิ่งไม้ยาวอีกอันหนึ่งว่ะ
หินก็มีอ่ะอ๋อมันต้องใช้ถ่านละ
ถ่านนะ แต่นี้มีปะ
ไม่มีอ่ะ นี่ไงกิ่งไม้ยาวเจอละ ถ่านต้องใช้ถ่าน แล้วเอาอะไรทำถ่านได้มั่งวะ
เออทำไงอะถ่านทำไงอะ
เอาไม้ใส่ได้ปะฝน
ถ่านต้องเผาจนกว่ากองไฟมันจะอันเนี้ยหมดอ่ะ แต่อันที่จริงมันใช้เตาเผาได้นะ
เออเรายังไปไม่ถึงขั้นนั้นเลย
ใช่มันต้องใช้โคน
โอ้โห ธนูมันทำไมมันเล็งยากจังวะ
ไม่รู้
ต้องปักจุดแล้ว
เฮ้ยหอกไม้ไผ่ได้ด้วยแจม
เอา
คันธนูไม้ไผ่ว่ะเกม
ของดี ดีเมืองการ
เออคันธนูไม้ไผ่
ที่กูอยากฆ่าปลาถ้าสมมติเราเอาหอกแทงมันได้ไหม เดี๋ยวขอดูก่อนดิเอ้ย เราทำซุป ให้ทุกคนดีกว่า
เฮ้ยนกนกอย่ามึงไปนะอยู่นิ่งๆขอยิงหน่อย
เฮ้ยมึงจัดการนกให้กูดิ
มันยิง ยากจังวะ เอ้ยได้หนึ่งตัว
ใครมีกะลามะพร้าวอีกปะ
มีแป๊บนึงไป
มี
ขอหน่อยดิกะลามะพร้าว
มันต้องกินก่อนปะ
กินก่อนกินก่อนกินเนื้อก่อน
มันมีแต่เก็บว่ะกับทำลาย
เนี่ยอะ
เอาหายไปไหนล่ะเอาอยู่นี่อู้
อ๋อนี่ไง กิน โอ้ได้เยอะจัง กินแล้วก็ลามไปอยู่ไหนอะผลกินแล้วอะ
อยู่ในช่องหนึ่ง อ๋อเอากะลาวางเฉยๆมันก็มีน้ำเหมือนกันนะ
ใช่
นี่ไงน้ำสะอาด
ไม่น่าเลย
อ่ะนี่กะลาอยู่นี่นะ
ครับ
ต้องนอนแล้วมั้งเนี่ยเลือดมีแล้วแต่ stamina หมด นอนเปรย์ดีกว่า
มาทำซุปหอยให้ทุกคน
เฮ้ยตอนนี้เริ่มไม่ค่อยขาดแคลนอะไรเท่าไหร่
เออเริ่มอยู่ตัวแล้ว
<laughs>
<laughs> ตายรอบนึงแต่ว่าเราเอ้ยเหมือนจะมีชาโคนะหรือเปล่า
มีพอมี
เฮ้ยนอนเปเลือดไม่ค่อยลดว่ะไม่เหมือนนอนฟูก
โอ้โหมะพร้าวเต็มเลยวะแถวนี้
แต่เขาเอา charcoal ให้ เขามี charcoal เอ้าไอ้เหี้ย
มะพร้าวนี่แหละ
charcoal กูเดี๋ยวบอกนะตกไปเลยตอนที่กูตายหาไม่เจอไปแล้ว
มะพร้าวนี่แหละคืออุปกรณ์ยังชีพเราอะ
อืม
ดื่มน้ำมะพร้าว
อ๋อกินซุป ขาดโปรตีนดี
ดื่มไม่พอกินเนื้อด้วยโอเค
เราจะไม่ขาดน้ำอีกต่อไปนะ
ได้
เฮ้ยแต่ตอนนี้อยากได้ลูกธนูอ่ะจะได้ช่วยยิงนกได้อ่ะ
อ่ะเขามีขนบานเลย
เอามาคนมา
ได้
ใช้อะไรมั่งอะเกม
เออ เล็งยากจังวะ เออโดนโอเค
ลูกธนูใช้อะไรบ้างนะ
ขนนกสองอันแล้วก็กิ่งไม้เล็กอันหนึ่ง โอ้ตอนนี้ไม่ขาดแคลนเนื้อแล้วยิงนกสบายตอนนี้
โปรตีนสี่เหรอวะ
ตามมาสองแล้ว
ต้องหากล้วยละหากล้วยก่อน
โอ้เนื้อมีสองสามชิ้นแล้วตอนนี้
เอาเนื้อใส่ในหม้อต้มเลยเดี๋ยว
ขนนกมี13อัน สบาย
เราต้องปลูกผักแล้วนะ
หม้อไหนอะ
หม้ออันที่ยังไม่ขึ้นรูป ที่มันมีจุดขาวๆขึ้นน่ะ เอาใส่น้ำก่อน
ไม่ได้อะแต่ไม่ได้สักอันเลยอะ
รอก่อน
มีกระป๋องเปล่าอยู่แล้วแต่กระป๋องมา
อย่างน้อยเราก็มีเนื้อนกกินเนี่ยก็ถือว่า the best
อ๋อ เอาหอยใส่อะไรนั่นเนี่ยเฮ้ยมีถ่านนี่ไง
เออ อ่ะเก็บเลยเออ
โอ้โหยิงยากสัตว์เลยว่ะ
ยากนี่มัน อันนี้นั่นเลยอะ
มันต้องใกล้จริงๆอ่ะ
อืม
ถึงจะยิงได้อะ
ต้องยิงต้องง้างแล้วยิงเลยอะ เล็งไม่ได้เลยเล็งให้เป้าสายเออนู่นนี่นั่น
กินมะพร้าวต้องไปหามะพร้าวยิงปลาได้ปะปลาเนี่ยปลาไอปลาตัวนั้นอะ
เอ้ยโดนแล้วเว้ย
ยิงได้ปะไม่แน่ใจนะ
ก็ได้ อยากทำเกาะใบตองกันไหมทุกคน
เก็บได้ด้วย ให้เราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอะนะทำเป็นเล่นไปนะ
เออเราก็เริ่มจากเรื่องสิ่งเล็กๆก่อน ที่เรียกว่ารัก
เออ
<laughs>
ไปจัดไปหก ทำไปหกดอก เฮ้ยคนป่ามันมานั่งดูเราอะ
เฮ้ยมันกำลังศึกษาเรา
ยิงมันดิ กินได้ป่าวะ
ฝั่งนู้นน่ะเห็นปะตรงป่าไผ่อะ
อย่ากินนะ วะไม่
อ๋อ
เราต้องออกล่าเต่าไหม
นู่นน่ะ เห็นปะ ฮะ
ไม่เห็นอะแกหลอนหรือเปล่า
นู่นน่ะ ไม่ร้อนนู่นนู่นเห็นปะน่ะมันนั่งอยู่น่ะ แกมองไปทางนู้นดิ อ่า
ทิศละทิศละ
W 51อ่ะเห็นปะเห็นปะ
ทิศ N ทิศ E ทิศอะไรทิศ N เนาะ
ที่ W อ่ะ
มองไปทางทิศ W เหรอ
51อ่ะ
ไม่อันนี้มันคือโลชั่นเรา
เอ้ยไม่ใช่ว่ะ N N N ทาง N 51อ่ะเห็นปะ
เออไม่เห็นนะเด มันอยู่ริมหาดหรือว่าอยู่ตรงไหนวะ
แกมอง ริมหาดอะไรแกไม่เห็นจริงๆอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นจริง
นู่นน่ะมันนั่งยองๆกันอยู่น่ะสองตัวน่ะ
ๆยองยองอะไรไม่เห็นอะไรเลย
เลย
เออ
เนี่ยผ่านก้อนหินข้างหน้านู่นไปน่ะ
ไม่เห็นอะไรมาตามเขามามาตามมาตามมาตามมา
เราทำไมเราเห็นวะ
ตามมาตามมาตามมา
มึงจิตหลอนเปล่าเกม
ไม่หลอนข่านั้นยังครึ่งรอดอยู่เลย อุ๊ย ว่ายน้ำอะ เนี่ย
เนี่ยเหรอ
เนี่ย
แล้วนกทำไงอะเก็บ
ไหน
เนี่ยแกมานี่ดิเนี่ย บวกเลยปะล่ะ
ไหนเขายังไม่เห็นอะไรเลย
เนี่ย
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็น มันนั่งอยู่เนี่ยไม่เห็นจริงอ่ะ
อะไรเห็นอะไรไม่เห็นอะไรเลย
ยิงแม่งเลยแล้วกัน
อ้าว อ้าว เอาเพิ่งเห็น
เนี่ย
เฮ้ยเหี้ยเอ้าทำไมเขามองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเขาเครียดเหรอ
เนี่ยสองศพแล้วเนี่ย สองศพแล้วเนี่ย
เอาหรือว่าแกเห็นคนเดียววะแกฆ่ามันปุ๊บฉันเพิ่งเห็นน่ะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยหอกชนเผ่าสวยงาม
เฮ้ยได้หอกเหรอเฮ้ยแล้วทำไมมันตายท่านี้ไม่เข้าใจ
ฮัลโหลไฟดับอะทำไงวะ
โดน headshot ไปสองดอก
มี charcoal drop ปะ
เฮ้ยมีมีดไหม
ไม่รู้ ใช้อะไรมั่งอะฝนที่ปั่นไฟอะ
มีมีด
เพื่อนอย่าเอาเนื้อมนุษย์ไปต้มไม่ดีไม่ดีเอ้ย
มันต้อง ไม่มันแยกอย่างอื่นได้ไหมเผื่ออยากได้อย่างอื่นอะมีอะไรให้มั้งไหม
ลองดูคือคุณต้องมีใบไม้แห้งอ่ะคุณเพื่อน
ใบไม้แห้งใส่ไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยเต็มเลย
แล้วก็คุณต้องกด use
เฮ้ย
ตัวหนัก
ตัวเป็นอะไรวะเนี่ย
อย่าตัวหนักชิบหาย
อย่าบอกว่าปิง
โห กระดูกมหาศาลกับเนื้อ เอาทิ้งเนื้อนะเนื้อเราไม่ใช่แล้ว
แต่ใช้อะไรไม่ได้ก็ไม่ต้อง
แล้วเวลาก่อไฟกดอะไรอะ
คุณมีไม้ยังไม้
มีแล้วมีแล้ว
อ่ะกดไม้ขึ้นมาแล้ว
เนื้อมนุษย์
เออ
ก็เอา
มันอยู่ในท่าปั่นแล้วอะ
กดกระเป๋า
เออตอนเนี้ยมันนั่งอยู่ที่กองไฟอยู่ในท่าปั่นแล้วทำไงต่อ
กดกระเป๋ามีกระเป๋าไหมแกเปิดกระเป๋าอยู่เปล่า
เออเปิด
กดไปหน้าที่มันมีใบไม้แห้งอ่ะแล้วลากใบไม้แห้งเข้ามือ
เอ้าเราไม่ได้
ท่าปั่นอ่ะ
เดี๋ยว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 
จำได้ปะ
เดี๋ยวต้องเก็บก่อนดีถ้างั้น
เอาล้างตัว
ต้องมีถ่านเครื่องมืออะไรวะ
เฮ้ยหอยทาก
ต้องไปฟาร์ม
โอ้ยหอยทากบานเลยฝน
ฮะ
เป็น10 ตัวเลย
เก็บ มันได้โปรตีนอยู่นะเอาละทุกคนค่ะเป็นยังไงบ้างได้รับชมมาถึงตอนนี้นะคะก็แสดง
เนี่ยบนโขดหินเนี่ย บนโขดหินเนี่ย บานเลย 10เลย
จุดได้
ว่าพวกเราไม่สามารถหาหนอนมารักษาแผลของเพื่อนได้และเพื่อนก็ได้ป่วยจน
ไม่ได้อะใบไม้แห้งหมด
เดี๋ยวเขาไป
ตายไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็ได้เจอกับเสือแล้วก็ตายอีกคนละรอบ
ทิ้งไม้ไว้
ผลไม้เยอะ
นะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะติดตามตอนต่อไปนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อ๋อกล้วยต้องปอกเปลือกเหรอ
กินได้เลยติ
นะ เขาปอกด้วยอะ
ไม่รู้มันให้เก็บกดเก็บแล้วมันไปเด้งอยู่ไหนไม่รู้ว่ะ
อ๋อมันต้องวางบูปินก่อนเพื่อน บูปินไฟไม่มี นี่อะไรอ่ะเดี๋ยว
วันนึงฉันเดินเข้าป่า
เขาวางไม่ได้มันมี